Five, four, three, two, one.
โรงเรียนบ้านโนนสูง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษ เขต 4 ปัจจุบันมีนักเรียน 114 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 10 คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาววิไลพร ผุยพรหม ผู้อำนวยการโรงเรียน กำลังเดินบนเส้นทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อสร้างโอกาสและอนาคตที่ดีให้กับนักเรียนทุกคน จุดเริ่มต้นของการพัฒนา เมื่อผู้อำนวยการนำคณะครู ร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหาของโรงเรียน ทั้งผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ยังต่ำกว่ามาตรฐาน วิธีการสอนที่ยังเน้นการบรรยายมากกว่าการมีส่วนร่วมของผู้เรียน และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูที่ยังจำกัด เพื่อหาแนวทางพัฒนาการเรียนการสอนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เราเริ่มต้นด้วยการสร้างวัฒนธรรมการทำงานเป็นทีม ครูทุกคนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น วิเคราะห์ปัญหา และร่วมกันค้นหาทางออก โดยมีผู้อำนวยการเป็นผู้นำในการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ทุกคนได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ การทำงานร่วมกัน Impact Model จึงถือกำเนิดขึ้น เป็นเข็มทิศนำทางการพัฒนาโรงเรียน ในทุกมิติประกอบด้วย I Inspiration การสร้างแรงบันดาลใจ M Management การบริหารจัดการ P Professional Learning Community ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ A Active Learning การเรียนรู้เชิงรุก C Collaboration การทำงานร่วมกัน และ T Technology Integration การบูรณาการเทคโนโลยี การนำ Impact Model มาใช้ มีทั้งความสำเร็จและความท้าทาย โดยเฉพาะด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และการพัฒนาวิชาชีพครูที่ต้องการการสนับสนุนเพิ่มเติม เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เราจึงได้พัฒนา RIAC Model ซึ่งมุ่งเน้น การยกระดับการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ผ่านกระบวนการ PLCLS โดยเฉพาะ RIAC Model ประกอบด้วย R Ready and Research การเตรียมความพร้อมและวิเคราะห์บริบท I Implementation การนำสู่การปฏิบัติ S Supervision การนิเทศติดตาม และ E Expansion การขยายผล เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราพัฒนาการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบมากขึ้น การทำ PLCLS ทำให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน พัฒนาแผนการสอน และสังเกตชั้นเรียนซึ่งกันและกัน แม้จะมีข้อจำกัดเรื่องเวลาและพลังงานที่มากขึ้น แต่ทุกคนก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาต่อไป ผลลัพธ์และความก้าวหน้าในปีการศึกษา 2567 ผลการทดสอบ O-NET ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แสดงให้เห็นพัฒนาการที่ดีขึ้น โดยมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศในทุกรายวิชา ผลการทดสอบ การอ่านคำพื้นฐานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สามารถอ่านได้ทุกคน คิดเป็นร้อยละ 100 ผลการทดสอบการอ่าน RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คะแนนเฉลี่ยทั้งสองด้านคิดเป็นร้อยละ 84.88 และผลการทดสอบ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คะแนนเฉลี่ยด้านภาษาไทย ร้อยละ 68.27 ด้านคณิตศาสตร์ร้อยละ 64.44 คะแนนเฉลี่ยรวมทั้งสองด้าน ร้อยละ 66.36 ซึ่งโรงเรียนจะนำผลการทดสอบไปใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาให้สูงขึ้นต่อไป ด้านพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียนที่เปลี่ยนแปลง นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนมากขึ้น กล้าแสดงความคิดเห็น และมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ เป็นสัญญาณที่ดีว่าเรากำลังเดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง รางวัลที่ครูได้รับ ความพยายามของครูเริ่มได้รับการยอมรับ ครูทุกคนได้รับรางวัลนวัตกรรมหรือวิธีปฏิบัติที่ดี ในการจัดการเรียนรู้เชิงรุกกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา แต่เรารู้ดีว่ายังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องพัฒนา และในปีการศึกษา 2568 เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายสำคัญ 3 ประการคือ 1. ยกระดับผลสัมฤทธิ์ในสาระที่ยังเป็นจุดอ่อน โดยใช้กระบวนการ PLCLS อย่างเข้มข้น 2. พัฒนาครูให้สามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น 3. สร้างเครือข่ายการเรียนรู้กับโรงเรียนอื่น เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และร่วมกันพัฒนา เราอยากให้ทุกท่านเห็นว่าการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยเวลาและความร่วมมือจากทุกฝ่าย วันนี้เราอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่เรากำลังเดินไปข้างหน้าด้วยกัน และเราเชื่อว่าโรงเรียนขนาดเล็ก ก็สามารถจัดการศึกษาที่มีคุณภาพได้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังค่ะ